ว่าท่านเคยเรียนกับหลวงพ่อพริ้งแล้วก็ท่านได้ลงบันทึกเอาไว้ด้วยว่าเรียนกับหลวงพ่อพริ้งนะ แล้วก็เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวผมจะคุยกับพระอาจารย์ปาโมทอีกคน พระอาจารย์องค์ที่สิบเจ็ด ลงกระตุกฟันแทงไม่ถูก ของอาจารย์ลากับหลวงพ่อมีเหมือนกันทุก ปลุกเสกด้วยตัวเองได้ นะ เนี่ยแสดงว่าท่านก็ไปเรียนกับหลวงพ่อลาหลวงพ่อลาที่อยู่สิงห์บุรีไงนะฮะ ซึ่งเป็นพระที่เกจิอาจารย์ที่โด่งดัง ที่มีเหรียญท่านดังมากนะฮะ หลวงพ่อลา จังหวัดสิงห์บุรีกับหลวงพ่อมีเหมือนกัน แสดงว่าท่านไปเรียนมาสองอาจารย์กลายเป็นว่าการลงเนี่ยการลงยันอันเนี้ย เนี่ยยันอันเนี้ย เหมือนกัน และใช้วิชาเหมือนกันท่านจึงเขียนเอาไว้ว่าหลวงพ่อลากับหลวงพ่อมี เหมือนกันตำราเรียนเหมือนกัน เป็นการว่าไอ้กระตุดนี่ฟันแทงไม่ถูกนะคือแคล้วคลาดนั่นแหละครับ นะ แล้วก็อันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือว่า ท่านเรียนกับสังฆปาโมททอง เอาละครับสังฆปาโมททองนี่อยู่ถึงอ่างทอง ก็จะมาพ่วงอันนี้ นะ สังฆปาโมท นี่ครับ พระครูปาโมทมุนีวัดป่าโมกจังหวัดอ่างทอง เนี่ยครับ ท่านไปปลุกเสกมา ผมคิดว่าตอนแปดพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองเนี่ย ท่านต้องไปเคยไปเรียนกับ ท่านอาจารย์ปาโมททองเนี่ย นะอยู่จังหวัดอ่างทองเนี่ย ซึ่งท่านท่านลงไว้งี้ฮะท่านเขียนเอาไว้งี้ เอาไม้ลวกเอาไม้ลวกนะฮะ ยอดด้วนเอ็นไปทางทิศตะวันตก มาทำหลอด แล้วเอายันใส่ไปในนั้นเอายันพวกนี้ใส่ไปในนั้น แล้วเอาคกหัก ไอ้สากหัก อุดปากกระบอกอุดปาก ปากไม่ลวกนะฮะแล้วก็เอาขี้สูตรดินลาบอุดลงไปแล้วว่าคาถาดังนี้ก็ผมผมคงคงไม่อ่านให้ฟังนะเพราะมันยาวนะ ของอาจารย์ย้อยเอามาจากสังฆปาโมททองนะก็คือก็ให้ภาวนาก็ได้เข้าหาเจ้านายต้องบูชา จะเมตตามากนะแต่ว่ายันอันนี้มันใช้ได้หลายอย่างท่านยังเขียนเอาไว้อย่างนี้นะ ว่า อาจารย์ย้อยก็เรียนนะ แล้วก็ นี่นี่ที่พี่ผมพูดมานี่ผมเชื่อแน่ว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนที่เคยรู้ว่าหลวงพ่อเดิมนี่ท่านเรียนมาทางไหนทางไหนบ้างคือผมได้ค้นคว้าจากหนังสือของท่านที่ท่านเขียนด้วยลายมือของท่านมานะ เนี่ยถึงจะรู้ว่าท่านนี่เรียนมาเกือบทุกสาขาเรียนมาเยอะมาก นะแล้วก็ อันนี้ของลุงโฮ นะขั้วพ่อเฒ่า ทำไม้แช่งด่าได้สารพัดนะแล้วก็ไม้อันนี้สามารถ ยิงปืนไม่ออก เป็นน้ำดีนักแลของขั้วตาเฒ่า นะเขาเขาจะเขียนอย่างนี้แล้วก็นี่มีรายละเอียดการทำนะฮะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เสกด้วยล้อมยันร้อยแปดเสกด้วยอะไรเนี่ยนะมันเป็น ผมคงอ่านไม่หมดนะฮะ แล้วก็นี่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  ลงพระเช็ดหน้าของหลวงตาโอด
ปากน้ำโพเคเบิลทีวี ช่วงโฟกัสตาคลี ภูมิใจเสนอรายการ ตามรอยหลวงพ่อเดิม โดยคุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
อันนี้ของลุงโฮ นะขั้วพ่อเฒ่า ทำไม้แช่งด่าได้สารพัดนะแล้วก็ไม้อันนี้สามารถ ยิงปืนไม่ออก เป็นน้ำดีนักแลของขั้วตาเฒ่า นะเขาเขาจะเขียนอย่างนี้แล้วก็นี่มีรายละเอียดการทำนะฮะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เสกด้วยล้อมยันร้อยแปดเสกด้วยอะไรเนี่ยนะมันเป็น ผมคงอ่านไม่หมดนะฮะ แล้วก็นี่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  ลงพระเช็ดหน้าของหลวงตาโอด ไม่ใช่หลวงพ่อโอดนะหลวงตาโอดราคาหกบาทเนี่ย เนี่ยไว้สำหรับลงพระเช็ดหน้า แล้วก็มีมีมีรายละเอียดอย่างนี้ด้วยนะครับ ว่า ลงพระเช็ดหน้านี่ ให้หาไปเวลาไปหาเจ้านายหรือว่าไปหา ไปหาทาง ทางด้านที่ว่าเราจะไปขอร้องท่าน คือเขาบอกว่าให้ลงอย่างนี้ด้วยลงคู่กับยันเสือทั้งสองชาตรี คงกระพันพร้อมทุกอย่าง นะ เช็ดหน้าครั้งหนึ่ง นะท่านเขียนไว้ว่า อันนี้น่าน่าน่าสนใจเช็ดหน้าครั้งหนึ่งได้สามวัน เช็ดหน้าสามวัน ได้ได้สองได้สี่วันพระ นะ แล้วก็ เช็ดหน้าตลอดวันพระ ได้ถึงหนึ่งเดือน เนี่ยท่านท่านเขียนเอาไว้หมดเลยนะ เนี่ยไว้ยันยันยันลงพระเช็ดหน้า เนี่ยเสกยัน ยันพระฉิมทำธงบูชาดีลาภมากนักแลอันนี้อันนี้ แล้วก็ ย้อนกลับมานี้ปุ๊บ ท่านถ้าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อโอดท่านจะเคยเห็นหรือสติกเกอร์ที่รูปหลวงพ่อโอดข้างหลังเนี่ยจะเป็นยันตัวนี้ฮะ เป็นยันตัวนี้ณกันภัย เสกการกระทำได้ทุกอย่างนะ เป็นทำทำน้ำมนต์ล้างหน้าก็ได้นะ เสกให้เมตตาก็ได้เสกกัน กันอุบัติเหตุอะไรได้ทั้งนั้นแสดงว่าหลวงพ่อโอดเนี่ยท่านเอายันอันนี้มาใช้ นะ แล้วก็ พอนี่แสดงว่าหลวงพ่อนี่ ท่าน ท่านเรียนมาทั้งหมด ถึงสิบเก้าอาจารย์ แต่นี้บางคนเขาท่านยังบางคนยังสงสัยอยู่ว่า ขอโทษนะ ผมก็เคยคุยกับหลวงพ่อโอดว่า หลวงพ่อครับ เวลาเราไปเรียนกับ อาจารย์เนี่ยวิชาหนึ่งเนี่ย เขาเรียกอาจารย์นะเขาบอกไม่ใช่นะ คืออย่างนี้ เขาเรียกถ้าเราแบบท่านเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆท่านไปเรียนกับหลวงพ่อพรหมเนี่ย นะซึ่งคนสมัยเนี้ยเราเรียกว่าหลวงพ่อพรหมเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อโอด แต่หลวงพ่อโอดบอกไม่ใช่นะ คือท่านนับถือ ท่านนับถือคำว่าอาจารย์หรือว่าต้องทำบายศรีต้อง ต้องทำบายศรีต้องขอขอฝากตัวต้องทำหลายอย่างนะนะต้องทำพิธีแต่นี่ท่านไปต่อวิชาครับ คำว่าต่อวิชานี่ท่านก็อธิบายต่อหลวงพ่อโอดก็อธิบายผมฟังว่า สมมุติว่า หลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อพรหมเนี่ย ท่านเก่ง วิชาอะไร หลวงพ่อโอดก็ไปหาไปหาหลวงพ่อพรหมก็จะแนะนำ ว่า วิชานี้ทำแบบนี้แบบนี้แล้วก็ให้ท่านศึกษา ก็เรียกไปต่อวิชา เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าที่เราเรียกว่าเป็นอาจารย์อาจารย์เนี่ย ก็เราก็เรียกได้นะฮะแต่จริงๆแล้ว ท่านไปหา ผู้มีความรู้ ที่ดีกว่าท่านหรือวิชาความรู้ ที่ท่านยังไม่รู้ ท่านก็ไปศึกษา เขาตามภาษาเมื่อก่อนเขาเรียกว่าไปต่อวิชาให้ไปสอนเคล็ดลับวิชาว่าจะต้องทำอย่างไรอย่างไรแล้วก็ลองทำให้ดูว่าใช้ได้ผลไหม นะ เช่นผมผมคิดว่าไปเรียนไปเรียนกับ หลวงปู่สุขเรียนก็อะไรเนี่ย คือท่านไปเรียนวิชาสะกดไอ้เข้เนี่ยนะถ้าไม่ได้ไปฝากตัวเป็นว่าเป็นลูกศิษย์เลยหรอกสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าไปเพื่อที่จะไปต่อวิชาความรู้กันเช่น พระธุดงค์บางองค์เนี่ยไปเจอกันในป่าเนี่ย นะท่านก็สอนเคล็ดวิชามาให้ นะสอนเคล็ดวิชามาให้เนี่ยเขาเรียกไปต่อวิชากันนะซึ่งซึ่งหลวงพ่อโอดก็เล่าให้ผมฟังแบบนี้นะทีนี้ผมก็ เราก็จะมาพูดกันว่า หลวงพ่อเดิมเนี่ยทั้งหมดมีมีตั้งทั้งหมดยี่สิบอาจารย์ แต่ที่ที่รู้ๆกันที่ว่าหนังสือลงต่างๆก็แค่ห้าหกอาจารย์นะ ทีนี้ผมก็จะ เผยความว่าเนี่ยเนี่ย วิชาที่หลวงพ่อเดิมเรียนนะนะ เห็นไหม ยันต่างๆเนี่ย นี่ลายมือของหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมนะแล้วท่านจะบอกด้วยฮะ ยันนี้ปิดประตูบ้าน ทั้งสี่แห่งขโมยไม่เข้าบ้าน นี่ แล้ววิชาทำเสกยังไงยังไงยังไงนะฮะ นี่ นะ นี่ เสกยันนี้ทำกระสุดก็ได้ผ้ากระเจียดก็ได้สารพัดแล นะ แล้วก็ไอ้นี่ ยันนี้ใส่น้ำมัน นะ ยันทั้งสองนี้ทำไส้เทียนหุงขี้ผึ้ง หุงขี้ผึ้งของหลวงพ่อเดิมอ่ะ ทำเนี่ยยันเนี้ยทำเป็นไส้เทียนสำหรับหุงขี้ผึ้ง แล้วก็ อันนี้ การกระทำ แก้ ต่างๆผมขอย้อนกลับมาอันหนึ่ง ตำราอะไรเนี้ยนะ บางอย่างเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ยเป็นอวิชชา ยันนี้ใส่น้ำมัน นะ ยันทั้งสองนี้ทำไส้เทียนหุงขี้ผึ้ง หุงขี้ผึ้งของหลวงพ่อเดิมอ่ะ ทำเนี่ยยันเนี้ยทำเป็นไส้เทียนสำหรับหุงขี้ผึ้ง แล้วก็ อันนี้ การกระทำ แก้ ต่างๆผมขอย้อนกลับมาอันหนึ่ง ตำราอะไรเนี้ยนะ บางอย่างเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ยเป็นอวิชชา เป็นอวิชชาฮะ เช่นการทำให้การทำการการทำพวกว่าคล้ายๆกับว่า ให้ศัตรูพ่ายโดยศัตรูตายหรืออะไรอะไรเนี่ยนะผมก็เคยถามหลวงพ่อโอดผมจะขอย้อนกลับไปที่ผมคุยกับหลวงพ่อโอดเพราะผมนี่ไม่ทันหลวงพ่อเดิมผมก็คุยกับหลวงพ่อโอดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ท่านรู้ไหมฮะว่า <coughs> ทำไม อาจารย์สมัยก่อนๆ จึงต้องเรียน วิชาทางด้านด้านทางคุณไสย ผมก็จะโยงมานิดนึงนะก็อย่างนี้ก่อนแล้วกัน พระเวทเขมรของหลวงพ่อลุ่ง หนองสีนวล ผมมีทั้งหมดหกเล่ม ซึ่งซึ่งอยู่บนหลังคาโบสถ์เขาแล้วผมก็ถ่ายเอกสารมานะ เลยเนี้ยเป็นอวิชชาเกือบทั้งนั้น นะ เป็นอวิชชาเยอะมาก นะ แต่วิชาที่ดีก็มีนะครับ เอาไว้เราคุยกันตอนต่อไปเรื่องหลวงพ่อลุ่งและหลวงพ่อเดิมนี่ทำไมบางบางหน้าจึงมีอวิชชา ผมก็เลยเคยคุยกับหลวงพ่อโอดว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมเข้าไปในกุฏิหลวงพ่อโอด ไปดูตำราที่ท่านเขียนเอาไว้เป็นสมุด เป็นสมุดเล่มเท่ากับสมุด โน้ตบุ๊กต่างๆมีสองเล่มฮะ ปัจจุบันนี้ผมบอกก็ได้ว่าตกไปอยู่ที่ วัดกกเก้า ผมก็ถ่ายเอกสารมาเล่มหนึ่งพออีกเล่มหนึ่งผมจะเปิด หลวงพ่อบอกอย่าไปเปิดมันเลย นะมันเป็นมนต์ดำ มันเป็นอวิชชา เล่มที่ผมเปิดเนี่ย เป็นเป็นวิชาทำทางดีทั้งนั้นเลยที่ที่ผมลงไว้ว่าไปเรียนมากับใครกับใครนะแต่อีกเล่มหนึ่งเนี่ยมาให้ผมเปิด เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่า ดีไม่ดีมันก็จะเข้าตัว อันที่สองก็คือว่าอย่าไปดูมันเพราะมันเป็นอวิชชาผมถามผมก็เลยถามหลวงพ่อว่า อ้าว อวิชชาแล้วหลวงพ่อเรียนไปทำไม นะ แบบหลวงพ่อเดิมเนี่ยเรียนไปทำไมใช่ไหม ท่านบอกว่าเรียนเอาไว้แก้ คือสมัยก่อนอาจารย์ดังๆเนี่ยเรียนทุกคนครับ เรียนอวิชชาแต่ท่านไม่ทำให้ใคร ท่านเรียนเพื่อรู้ และวิธีแก้เขาแก้กันอย่างไร นะผมก็เลยถามหลวงพ่อโอดต่อว่าอ้าวหลวงพ่อ ผมไม่เคยเห็นหลวงพ่อ ทำน้ำทำไอ้แก้ทางคุณไสยใครเลยอะไรเลยแค่บอกว่าท่านไม่บอกใครหรอกเพราะว่าถ้าบอก ลูกศิษย์บางคนก็จะมาให้ท่านทำทางอวิชชาท่านไม่ชอบนะแต่ท่านจะทำลงไปในน้ำมนต์ น้ำมนต์เนี่ยน้ำมนต์ที่ท่านให้อาบเนี่ย ท่านจะลงไปในน้ำมนต์แล้วให้น้ำมนต์อันเนี้ยไปอาบ ท่านทางแก้ฮะท่านไม่ยอมทำทำทางด้านธรรม แต่ต้องเรียนการทำ จึงจะรู้วิธีแก้ท่านพูดกับผมอย่างนี้นะเลยผมก็ไม่ได้เปิดดู นะผมได้แต่ มาศึกษาทางด้านพระเวทเขมรทางก็ไม่ได้ศึกษาอะไรแล้วครับเพราะผมอ่านแปลไม่ออกนะได้แต่อ่านทางภาษาไทย มีทั้งหมดหกเล่มของหลวงพ่อลุ่งแล้วหลวงพ่อเดิมก็มีนะฮะ มีหลายอย่างหลายตอน ผมก็ยังมานั่งคิดเอ๊ะหลวงพ่อเดิมนี่ก็เรียนอวิชชาเหมือนกันผมก็เลยมาคิดถึงเรื่องที่ว่า หลวงพ่อโอดเคยบอกผม นะ ว่าที่เรียนมาเนี่ยที่ศึกษามาเนี่ย เพื่อที่จะเอาไว้แก้ เผื่อลูกศิษย์โดนจะได้แก้ได้ แต่ท่านจะไม่บอกใครว่าท่านเรียน เพราะว่า กลัวกลัว กลัวลูกศิษย์บางองค์บางคนเนี่ย ที่คิดไปทางไม่ดีจะให้ท่านทำในสิ่งที่ อวิชชาท่านก็เลยไม่ยอมบอกใครนะนี่ตอนนี้ผมก็พูดกันเรื่องเรื่องที่ว่าหลวงพ่อเดิม เรียนมาจากเรียนมาจากไหนจากไหนจากไหนบ้างนะเรียนมาเรียนมาจากอาจารย์รายใจบ้างแล้วก็ทางด้าน ทางด้าน ด้านตำรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหน้านะ ถ้าจะเปิดให้ดูหมด นี่หุง หุงขี้ผึ้งหุงอะไรนะ เอาเป็นว่า ในตอนต่อไปเนี่ย ผมจะมาพูดวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมดีกว่า ซึ่งพวกเราเนี่ย จะมาสนใจกันด้านวัตถุมงคลนะ เพราะว่า หลวงพ่อเดิมนะเราก็ยอมรับแล้วว่า หลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็น พระที่ใฝ่หาความรู้ เออ ผมจะพูดอันหนึ่ง คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมจะให้หลวงพ่อโอดช่วยเหยียบ เหยียบหัวให้และเหยียบให้ลูก ทั้งห้าคน ผมก็บอกหลวงพ่อช่วยเหยียบให้ด้วยนะ หลวงพ่อบอกว่า เอาด้านซ้ายของท่านเหยียบผมบอกอ้าวแล้วทำไมไม่เอาด้านขวาล่ะ นะ ท่านก็บอกผมตรงๆว่า ด้านซ้ายเนี่ยมันขลังกว่า นะ เพราะว่ามันมีเส้น เส้นหนึ่ง ถ้าไปดูลายตีนผมผมไม่ได้เตรียมมาซะก่อนมีลายตีนของหลวงพ่อโอดเนี่ย ยาวขึ้นมาที่ที่ที่นิ้วชี้เนี่ย ถือว่าเป็นเส้นเส้นที่เรียนเรียนคาถาอาคมมาไปดูของหลวงพ่อเดิมมีทั้งสองเท้าเลยครับ
ปากน้ำโพเคเบิลทีวี ช่วงโฟกัสตาคลี ภูมิใจเสนอรายการ ตามรอยหลวงพ่อเดิม โดยคุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
ถ้าไปดูลายตีนผมผมไม่ได้เตรียมมาซะก่อนมีลายตีนของหลวงพ่อโอด ยาวขึ้นมาที่ที่ที่นิ้วชี้เนี่ย ถือว่าเป็นเส้นเส้นที่เรียนเรียนคาถาอาคมมากไปดูของหลวงพ่อเดิมมีทั้งสองเท้าเลยครับ นะเพราะฉะนั้นรอยเท้าของหลวงพ่อเดิมเนี่ยถึงจะขลังมากนะ ถึงจะเหยียบได้ นะ ผมนึกมารู้ว่าอ๋อมันมีรอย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 เท้าอ่ะของหลวงพ่อเดิม นะ แล้วก็ หลวงพ่อเดิมก็ เคยเคยพูดกับหลวงพ่อลุ่ง ตอนที่หลวงพ่อโอดยังอยู่ หลวงพ่อบอกว่า เออ มันใช้กูเหมือนหนูถีบจักรนะ ใครเข้ามาใครเข้ามาก็ให้กูเป่าหัว นะ กูเป่าจนไม่มีลมแล้วมันก็ยังจะให้เข้ามานะ แต่แกก็บ่นแต่แกก็เป่าให้ คือคือคืออาจารย์พวกนี้เขาเป็นอาจารย์ที่ว่า ใจดีอ่ะใครเข้ามาก็เป่าให้เป่าให้ แต่ท่านเหนื่อยนะ เหตุที่ท่านเหนื่อยเนี่ยผม ผมขอย้อนตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องสพเพเหระก่อนที่ผมคุยกับ หลวงพ่อโอด ว่า หลวงพ่อ เมื่อเมื่อผมได้คาถาอาคมมาต่างๆเนี่ย ผมสามารถท่องได้ไหมนะเขาบอกว่า มันมันไม่มีผลอะไรหรอก ท่านต้องทำท่านต้องเรียนสมาธิก่อน ให้ถึง ถึงเขาเรียกขั้น อภิญญา นะอภิญญาก็คือถอดจิตได้ นะ ถอดจิตได้หลวงพ่อโอดท่านไปเรียนกับพระเขมร ที่จังหวัดชลบุรี เมื่อสมัยที่ ท่านเรียนทางด้านนั่งวิปัสสนา และท่านยังเคยส่งไป ส่ง อาจารย์เจริญเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี่ยไปเรียนพรรษาหนึ่ง พร้อมกับ พอไอพร้อมกับพี่ส่ง อาจารย์บุญส่งสจนี่แหละแต่พี่ส่งกลับก่อน ไม่สามารถอยู่ได้เรียนต้องเรียนถึงสามเดือนนั่งจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งถือว่าสำเร็จนะ ท่านก็เล่าต่อไปว่า วิชาที่เราจะปลุกเสกได้เนี่ยนะ ท่านบอกว่า จะต้อง รวมจิต ให้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็เรียกดินน้ำลมไฟนี่นี่จริงเท็จยังไงผมไม่ทราบนะเพราะผมไม่เป็นแต่ผมก็ชอบคุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็เล่าให้ผมฟัง ว่า รวมจิตให้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วบรรจุดินน้ำลมไฟ ก็คือเข้าไปในองค์พระแล้วจึงจะท่องคาถาเข้าไป นะจึงท่องคาถาเข้าไป ว่าจะเอาคาถาอะไรอะไร ผมก็เลยย้อนถามท่านอีกว่าอ้าวหลวงพ่อ แล้วเวลาบางทีเขาเอาเอาพระมาให้หลวงพ่อปลุกเสกเนี่ย ทำไมแค่สิบนาทียี่สิบนาที ก็ก็เสร็จแล้ว นะ แล้วบางอย่างเนี่ยหลวงพ่อปลุกเสกทั้งคืนเลยนะ ท่านก็ พูดกับผมต่อไปว่า คือคืออย่างนี้ หลวงพ่ออาจารย์ต่างๆที่ไปเรียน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 มาเนี่ย ก็จะบัญญัติ บัญญัติ คาถาบัญญัติ ลงลงลงชนิดหนึ่งไว้เช่นหลวงพ่อโอไอหลวงพ่อเดิมเนี่ย ก็พระเจ้าอมโลก หลวงพ่อโอดก็คาถาสามตัวนั่น ก็คือบัญญัติถ้าไปดูเก่าๆสมัยหลวงพ่อโอดนั้นไม่ได้ใช้คาถาสามตัวนี้ ถ้าเรียนเรียนเรียนมาแล้วก็เอาเฉพาะหัวใจมันเอามาบรรจุเอาไว้ นะแล้วท่านก็บรรจุเข้าไปนะถ้าเขาบรรจุเข้าไป ผมก็เลยถามว่าเอาแล้วอาจารย์ อาจารย์แบบนี้เขาบอกว่าโอ้ยถ้าท่องหมดร้อยแปดคาบนะแล้วท่องเต็มคาบเนี่ย สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงก็ไม่จบ นะ ก็บางทีท่านบอกอ้าวหลวงพ่อช่วยปลุกเสกให้หรืออะไรให้ท่านก็จะเอาเฉพาะหัวใจมันเอาเฉพาะย่อๆมัน อย่างก็มะอาอุอะไรอย่างเงี้ยนะ นะนี่ก็คือหัวใจเอามาลง ผมก็อ๋ออย่างนี้เอง วันนี้ก็คุยกันต่อไปอีก <coughs> ก็บอกว่า อันนี้อันนี้นอกเรื่องนิดนะเรื่องหลวงพ่อโอดนะ ท่านก็ปลุกเสกไอ้มณฑป พระไอ้ที่ที่รูปหล่อมณฑปที่ว่าที่ว่าดังมากนะที่ผมเป็นคนทำให้หลวงพ่อ ผมบอกว่า คืนแรกคืนหนึ่งคืนสองผมไม่ได้ไปคืนที่สามผมไป ไปณจงณจงคนที่เป็นหลานนามสกุลแป้นโตเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนที่เฝ้าหลวงพ่อ เล่าให้ผมฟังผมก็ถามหลวงพ่อ หลวงพ่อผมชอบเมตตามหานิยมนะผมไม่ใช่นักเลงนะแกบอกว่า คืนแรกก็ปลุกเสกเมตตามหานิยมคืนที่สองก็เมตตามหานิยมแล้วร้อยแปดคาบ ร้อยแปดคาบคาบจบ คาบเต็ม ทุกอาจารย์ที่ท่านเรียนมา ตั้งแต่เที่ยงคืนยันตีสี่ตีห้าสองคืนละ น้าจงเขาบอกว่าหลวงตาอาทำไมจะต้องนั่งถึงขนาดนี้แกบอกว่าแกก็จะ ที่เรียนมาเนี่ยแกจะปลุกเสกให้แบบร้อยเต็มคาบเลยแล้วคืนที่สามเนี่ยท่านขอแคล้วคลาดคืนที่สี่ก็คงกระพัน พอหลังจากเที่ยงคืนท่านจะจุดธูปแล้วให้น้าจงนี่จุดธูปเล่มใหญ่แล้วท่านจะปฏิกรรมจนถึงตีสี่ตีห้าหลังจากนั้นท่านก็ทรุดหนักเพราะว่าการปลุกเสกนี่ต้องใช้พละกำลังมาก เขาบอกธรรมดาหลวงพ่อทั่วๆไปเนี่ยจะไม่จะไม่เอาคาบเต็มเพราะปลุกเสกเต็มบทเลยคิดดูแล้วกันเต็มบทเนี่ยนะท่านดูนะ เนี่ยหน้าหนึ่งเนี่ยบางทีสองหน้าสามหน้าเนี่ยถ้าต้องท่องให้ได้หมดอ่ะนะ อันนี้นี่เราเราโยงไปถึงว่าการการปลุกเสกของหลวงพ่อเพราะฉะนั้นถ้า อาจารย์ที่ เก่งๆแล้วเช่นหลวงปู่ศรีหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อโอดไอ้หลวงพ่อเดิมเนี่ย เวลาเวลาไปให้ท่านปลุกเสกแต่บางทีท่านเอามือควานควานควานปลุกเสกตัวย่อไม่กี่คำอ่ะก็ใช้ได้แสดงว่า สมาธิท่านแก่กล้ามากสามารถบรรจุลงไปได้เลย
ปากน้ำโพเคเบิลทีวีช่วงโฟกัสตาคลีภูมิใจเสนอรายการตามรอยหลวงพ่อเดิมโดยคุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
หลวงปู่ศรีหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อโอดไอ้หลวงพ่อเดิมเนี่ย เวลาเวลาไปให้ท่านปลุกเสกแต่บางทีท่านเอามือควานควานควานปลุกเสกตัวย่อไม่กี่คำอ่ะก็ใช้ได้แสดงว่า สมาธิท่านแก่กล้ามากสามารถบรรจุลงไปได้เลย ผมก็เคยกับหลวงปู่ศรีบางทีเอาพระไปให้ท่านปลุกเสกเนี่ยท่านทำยังไงรู้ไหมนี่เห็นมากตาเลย ท่านก็เอามือควาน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 บริกรรมประมาณสัก ไม่ถึงห้านาทีอ่ะผมว่านะผมก็ไม่ได้จับเวลาประมาณอ้าวเสร็จแล้ว ผมก็มานั่งคิดในใจแหมหลวงพ่อ ไม่ต้องทำพิธีอะไรไม่ต้องจุดธูปไม่ต้องอะไรควานควานเออใช้ได้ละเขาบอกเออใช้ได้ละ นะนี่แหละก็คือว่า อาจารย์ พระบางองค์เนี่ยซึ่งท่านสมาธิสูงมาก ท่านสามารถเอาตัวย่อ ในในในคาถาต่างๆซึ่งถ้ามันยัดลงมาเนี่ยเอามามาปลุกเสกย่อได้เลย ไม่ต้องเต็มคาบ นะ นี่แหละเป็นจุดจุดหนึ่งที่ว่าเอออาจารย์ทำไมปลุกเสกไวมั่งอะไรบ้างนะนะ นี่ทีนี้เรามาคุยกันถึงหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อเดิมดีกว่า ผมก็จะมาพูด ครั้งแรกเลยเริ่มแรกต่อไปเนี่ยรายการต่อไปเนี่ย ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องงา นะ พอดีผมไม่มีตัวอย่างมาเอาไว้เที่ยวหลังไว้เที่ยวหลังแต่เที่ยวนี้ผมก็จะพูดเรื่อง ซี่พึ่งดีกว่า นะ เพราะว่าคุยไตเติ้ลกันไปแล้ว ซี่พึ่งหลวงพ่อเดิมเนี่ย ท่านเคยได้มาใช่ไหมฮะอยู่ในตลับ แข็งมากละและเหม็นหืนละไม่สามารถใช้ได้ ผม ขอโทษนะผมก็บอก